สวัสดีครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 22 มิถุนายน 2563 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วเอา2แท่งแล้วกันนะครับ2แท่งนะครับก็ประมาณ 2,000 จุดนะครับเมื่อวันศุกร์นะครับเราวิเคราะห์บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับแล้วมีโอกาสจะขึ้นได้อีกนะฮะผลปรากฏว่านะครับก็ปิดแท่งเขียวไปนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีก1ชุดนะฮะอยากจะขึ้นได้อีก1ชุดโดยการขึ้นครั้งนี้เปอร์เซ็นต์การขึ้นก็จะเหลือไม่เยอะแล้ว นะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้นะฮะกำลังหดตัวกลับนะฮะกำลังจบรอบสัญญาณการพักตัวชุดนี้นะครับแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะฮะต้องรออีกสักชุดหนึ่งก่อนเนาะเพราะว่าเขาจะต้องใช้เวลาระดับหนึ่งนะครับส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้ออยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับส่วนแรงขายนั้นยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะมีโอกาสจะขึ้นได้อีก1ชุดนะฮะแบบนี้นะครับเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีก ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงนะครับเรามาดูใน time frame ที่4ชั่วโมงนะฮะรอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับตามระบบของเรานะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้วนะครับก็ประมาณ5แท่งก็ประมาณ 2,000 กว่าจุดนะครับเมื่อวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์ว่านะครับมีโอกาสจะขึ้นเพราะว่าเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นและมีโอกาสจะขึ้นได้อีก1ชุดผลปรากฏว่าก็ขึ้นได้จริงๆนะครับส่วนวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกแต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นนี้จะเหลือไม่เยอะแล้วนะครับเราจะต้องรอให้เกิด การเคลื่อนที่ใหม่นะครับนะฮะแบบนี้นะฮะส่วน โมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับตอนนี้นะครับเป็นรอบโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นชัดเจนนะฮะส่วนจะสังเกตได้ว่านะครับนะฮะการขึ้นครั้งนี้นะครับเป็นแค่หลุมๆเนินๆนะครับนั่นก็หมายความว่านะครับการเคลื่อนที่ระยะกลางนั้นยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway อยู่ไม่สามารถทำ pattern การเคลื่อนที่ที่ถูกต้องได้นะฮะต้องรอสักชุดหนึ่ง นะครับส่วนตลาดนะครับเช้านี้นะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้ออยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะฮะส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงและมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับมีโอกาสจะเดินทางได้อีก1ชุดนะฮะนะฮะในระยะใกล้อาจสักชุดหนึ่งแล้วก็พักตัวก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับนะฮะทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้ว 21 แท่งนะฮะ 2,000 กว่าจุดนะฮะเมื่อวันศุกร์นะครับเราวิเคราะห์บอกว่านะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นและมีโอกาสจะขึ้นได้อีกนะฮะก็ ค่อยๆไหลขึ้นไป นะฮะส่วนในระยะใกล้นะฮะวันนี้นะฮะในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะก็เปอร์เซ็นต์การขึ้นก็จะไม่เยอะนะฮะเราจะต้องรอให้เขาทดสอบก่อนนะครับถ้าใครเรียนเรื่องระบบ price action หรือที่เรียกว่า resistance and support นั่นนะฮะก็จะเป็นเรียกว่าอะไรแนวต้านนะครับแบบนี้นะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นชัดเจนนะฮะเช้านี้ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่รุนแรงนะฮะแรงซื้อนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับมีโอกาสนะฮะจะขึ้นแค่ทดสอบพอหลังจากนั้นอาจพักตัวระดับหนึ่งนะครับพักตัวระดับหนึ่งนะครับใครเรียนไปแล้วนะครับนะฮะ ปริมาณการซื้อขายอยู่ในจุดที่เกินคำว่า over market นะครับจะมีการพักตัวค่อนข้างจะแรงนะครับอาจมีการย่อตัวลงมาก่อนนะครับแต่ตามระบบของเราก็น่าจะอยู่สักบริเวณสักกึ่งๆเนาะนะฮะเดินทางชุดนี้อาจจะลงมาสักกึ่งๆนะประมาณเส้นสีฟ้าของเราเนี่ยนะครับอาจจะย่อตัวลงมาได้สักประมาณเกือบๆพันจุดเหมือนกันนะครับใจเย็นๆนะครับแบบนี้นะฮะจะต้องรอสัญญาณการเคลื่อนที่เขาด้วยนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะฮะก็สามารถทักทายกันมาได้แล้วติดตามได้นะครับที่ฝากไว้นะครับก็ฝากกด subscribe นะครับหรือว่าฝากกดแชร์นะครับเผื่อมีประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ